ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มพามาเบิง งัวงามนะครับมาเบิงงัวงามมาเปิดราคางัวตัวผู้พร้อมนะครับอันนี้ก็ตัวแม่นะครับตัวแม่ลูก CY096 นะครับลูก CY096 นี่อันนี้เป็นลูก
581
สาย BB บอนสันนะครับเนี่ยตัวขาวนะครับพ่อของเขาเป็นลูก BB บอนสันนะครับเลือดลอยนะครับเลือดลอยพ่อเลือดลอยไปทุกตัวนะครับเนี่ยอันนี้ตัวแม่ยางงามนะครับพี่น้องกระดูกโคตรใหญ่ได้ลูก CY096 ครับ เนื้อหนังกำลังมาครับโครงสร้างมาแล้วครับเหลือล้อเนื้อมานี่ไปไกลเลยครับอนาคตตัวนี้ครับ ใหญ่มากครับนี่ตัวผู้เลยครับตัวผู้ ลูกตัวใดครับตัวผู้
ตัวผู้ลูก581
ตัวผู้ลูก SK 581มีใบมีหลอดให้บ่ครับ
มี
มีใบมีหลอดผสมให้นะครับผม มื้อนี้เพิ่นก็เจ้าของเพิ่นก็จะมาเปิดราคาตัวผู้นะครับเปิดราคาตัวผู้นะครับจูงมันออกมาได้บ่ ข้างหลังใหญ่นะครับใหญ่ มายางมายัง <laughs> ครับมาแล้วครับโอ้หนาเลยครับแผงคอหนาตึบเลยครับ มาตัวผู้เอ้ยใบขาหน่อย มึงยังมาทันพอขายไปก่อน <laughs> ขาหน่อยยังมาทันพอขายแล้วขาหน่อย ว่าจะ2 เดือนนะครับตัวขาหน่อย นะครับอันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวผู้
เปิดไว้34คนนะ
เปิดไว้34,000เปิดไว้34,000นะครับตัวผู้นะครับจักเดือนแล้วครับ
ต้น7 เดือน
6 เดือนกว่าจะ7 เดือนนะครับ6 เดือนกว่าจะ7 เดือนนะครับผมนะครับเมืองแผงคอหนาตึบเลยครับ6 เดือนกว่าจะ7 เดือนนะครับตัวผู้นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ34,000เปิดไว้ราคา34,000นะครับราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับสำหรับผู้ใดเอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งสีให้ครับสีกระแดงอยู่ครับมีกะตรงนี้มองนึง มองขาน้อยนึง ครับ นอกนั้นกะเนียนเบิดครับนอกนั้นกะเนียนเบิดเนาะพี่น้อง เนียนเบิดนะครับโบดเข้มอยู่นะครับโบดเข้มดำโบดเข้มนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้34,000 บาทนะครับกับราคากับคุยต่อรองกับเพิ่นได้นะครับโทรได้ที่เบอร์โทรได้ครับผม
061
061
147
147
2887
2887นะครับ
เบอร์ของเบอร์
เมียซื้อหยัง
ชื่อนาง
โทรนะครับเพิ่นซื้อนางนะครับเบอร์เมียนะครับเบอร์คนซื้อนางนะครับผม ตัวนี้เป็นลูก CY096 นะครับ ยังบ่ทันได้ว่าอยากขายนะครับรอให้ได้ 80,000 ก่อนจึงจะขายนะครับตัวนี้ครับ รอให้มันได้อายุก่อนนะครับ ให้มันเป็นสาวเพิ่นจึงจะขายนะครับลูก CY096 ตัวนี้ กระดูกใหญ่หนังหนานะครับกระดูกใหญ่มากนะครับตัวนี้โครงสร้างมาแต่น้อยนะครับ อนาคตไกลอยู่ครับตัวนี้มัน เบิ่งแล้วมันเป็น พึ่งๆยังไงบ่รู้ครับตัวนี้ครับ อ้าย นะครับ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวรอเลี้ยงรอให้มันได้อายุเป็นงัวสาวก่อนนะครับ จึงจะขายนะครับ นะครับ โครงสร้างดีนะครับ เพิ่นก็ว่า 80,000 จังจะขายนะครับ 80,000 จังจะขายตัวแม่ ถ้ามักก็จังโทรมานะครับผมถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเพิ่นว่ายังบ่ทันอยากขายนะครับ เลี้ยงรอให้มันได้เป็นสาวก่อนครับจังจะขายในราคา 80,000 นะครับ ถ้าได้ 80,000 จังจะปล่อยครับว่าซั่น
เออกินน้ำ
เนี่ยครับ ลูก CY096 นะครับโครงสร้างดีโครงสร้างดีเหลี่ยมโตยาวครับ ยาวเป็นลูก CY096 ที่ยาวมากครับผม ยาวนะครับยาวเหลี่ยมโตดีกระดูกนี่บ่ต้องห่วงครับโครงสร้างใหญ่แน่นอนครับ เนี่ยครับตัวผู้นะครับตัวผู้เพิ่นเปิดราคา 34,000 บาทนะครับ ตอนนี้เพิ่นอยากปล่อยตัวผู้นะโบดเข้มอยู่นะครับไข่โบดเข้ม ไข่ดำนะครับไข่ดำหำดำปลายหำดำครบเครื่องโบด ถ้าผู้ใดมาก็โทรหาเพิ่นได้นะครับเบอร์โทรอีกเทียดู
061
061
147
147
2887
2887นะครับ หัวอยู่บ้านแจ้งสว่างนะครับบ้านแจ้งสว่างตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรนะครับผมโทรหาเพิ่นได้เลยมาเบิ่งงัวได้ครับ
ลูกฮวกลูกกบลูกเอื้องเหรอ
บักขาวน้อยนี่งามๆพี่น้องตีมาได้ <laughs> เบิ่งบักขาวน้อยนี่ครับ ขาวน้อยนี่ครับเปิดยานมตะเดเนี่ย ใครเขาจับยานมตะเดบักขาวน้อยนี่
จักเหลือมัน
<laughs> แต่ผู้ใดอยากจองไว้ยานมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ใหญ่เลยนะครับตัวขาวนี่อนาคตไกลเลยครับ
พ่อมา
งามงามมากครับตัวขาวเนี่ยครับเห็นไหมครับ สายบีบีบอนสันนะครับพ่อของเขาเป็นลูกบีบีบอนสันนะครับ เลือดลอยนะครับพ่อเขาแม่เขาลูกผสมครับ โครงสร้างใหญ่ครับเหนือมาแต่น้อยนะครับตัวนี้เป็นมอม เนี่ยครับตัวแม่นะครับตัวแม่ มากหลายครับหักหลาย เลี้ยงดีมันยังครับผม 80,000ถึงจะขายว่าท่าน <laughs> ตอนนี้ขอปล่อยตัวผู้ก่อนนะที่ 34,000 ราคาคุยกันได้นะครับผม เนี่ยถ้าผู้ใดมักตัวแม่ก็เห็นเบิ่งอนาคตเนี่ยครับเบิ่งการยืนนะสำนีก็ฮู้แล้วครับว่าอนาคตเขาจะมานะครับผม มันผิวเนียนแล้วก็ลำตัวยาวเหลี่ยมตัวดีนะครับ รอดเนี่ยมาก็โอเคนะครับผม วันนี้ช่อง JK จากกวาฟาร์มก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงที่นี้นะครับถ้าผู้ใดมักก็โทรหาเพิ่นนะครับสวัสดีครับ